สวัสดีครับมาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ คันธราชคุณแม่ชีบุญเรือนนะครับเนื้อผงใบลานนะครับหรือเนื้อดำนะครับ จะไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะฮะมีน้อยนะ เนื้อดำนะคันธราชปี2499นะครับคุณแม่ชีบุญเรือนอธิษฐานจิตนะครับ วัดสารนาถนะครับเอา700นะ700 บาท แล้วก็เนื้อแดงนะครับเนื้อแดงนี่ก็500นะครับสภาพสวยนะครับ500 บาท คุณแม่ชีบุญเรือนอธิษฐานจิตเหมือนกันนะครับ500 บาท เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลวงปู่เอี่ยม วัดโคนอนนะครับปี14นะครับ ปี14ก็ไหลทองลงยานะครับลงยาส้มนะขอบน้ำเงินนะ พิเศษนะครับองค์นี้พิเศษนะและเป็นหน้ากากทองคำแท้นะครับ พระเป็น เนื้อหน้ากากทองคำแท้นะครับไม่ใช่แปะทองลงทองหน้ากากทองทิพย์นะครับ เป็นหน้ากากทองคำนะฮะหน้ากากทองคำปี14นะครับหน้ากากทองคำ ถ้าเป็นพระออกใหม่หน้ากากทองคำต้องมีถึง 3,500 4,000 นะตอนนี้นะครับ ทองแพงมากนะนี่ได้เป็นปีลึกนะหลวงปู่เอี่ยม ปี14หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับเอา 2,300 บาทนะครับพร้อมเลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อยแล้ว 2,300 บาท สภาพยังสวยอยู่เลยพระตั้งแต่ปี2514นะครับ25 ศตวรรษนะครับ พระศกจุดนะครับไม่มีเข็มนะพิมพ์พระศกจุด จมูกโด่งนะครับไม่แบนราบ25 ศตวรรษนะพระศกจุด ไม่มีเข็มนะครับ ด้านหลัง สวยงามนะครับพระเป็นพระผิวหิ้งนะไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะแต่ว่า เกิดจากการเก็บรักษาไม่ดีนะครับพระยังสวยคมชัดนะครับ ตอกหลังคมๆนะเอา นึกก่อนนึกทุนก่อนเอา700นะครับ700 บาทพอนะ เหรียญเงินนะครับหลวงพ่อเกษมปี2537นะครับ เนื้อเงินนะครับรุ่น ไตรมาสนะครับ ไตรมาส ขอให้ท่านจงปลอดภัยนะครับ และโชคดีตลอดกาลนะเป็นเนื้อเงินนะครับคล้ายๆเหรียญกระสาบนะครับ บอกคล้ายๆเป็นทรงเป็นทำเหมือนเหรียญนะฮะ ขอบกระบอกนะ เนื้อเงินตอกโค้ดด้านล่างครับ ตัวโค้ด น่าจะเป็นภาษาจีนนะครับดูจาก กล้องแล้วนะฮะเหรียญเงินหลวงพ่อเกษม นึกทุนก่อนนะฮะเอา 1,300 นะ 1,300 แล้วกันนะครับ เหรียญระฆังกระไหลทองนะครับ ออกวัดอัมพวาปี17นะครับ800 บาทนะครับกระไหลทองไม่ค่อยเห็นนะฮะ ทองแดงก็ขายกัน700แล้วนะฮะอันนี้กระไหลทองเอา800นะครับ ระฆังวัดอัมพวาปี17กระไหลทอง800รวงข้าวหลวงพ่อยิดนะครับ700 บาทนะครับรวงข้าวเหรียญรวงข้าวหลวงพ่อยิด700 บาท วัดหนองจอก เนื้อทองแดงผิวมันปูนะครับหลวงพ่อยิด700 บาท เต่าหลวงปู่หลิวนะครับ เต่าหลวงปู่หลิวรุ่นพิเศษนะครับต่อโค้ดขวามือด้านบนนะ เมตตามหาลาภ ทองแดงสวยๆนี่ขอบก็จบนะ ปี2540นะครับ ผิวเดิมผิวไฟสวยๆนะครับ1,200นะครับได้1,200เหรียญเงินหลวงพ่อเกษมอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้นะ2538นะครับเนื้อเงินปี2538 7รอบนะครับที่ลึกครบ7รอบ7รอบเนื้อเงิน เอา1,400อ่ะได้1,400นะครับ1,400 บาท รูปหล่อหลวงพ่อเคลือบปี15นะครับ จังหวัดอุทัยธานี500 บาทเลี่ยมวินเทจนะรูปหล่อพ่อเคลือบ500 บาท สมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับวัดพิกุลทองขาโต๊ะสายลุงนะฮะ นี่หลวงพ่อแพรเอา300นะครับ ขาโต๊ะสายลุง300 บาทความกล่องเดิมๆ รูปหล่อหลวงพ่อเชิญอยุธยานะครับ300 บาท รูปหล่อหลวงพ่อเชิญ จังหวัดอยุธยา300 บาท เหรียญหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วนะครับ จังหวัดอยุธยาเหมือนกันนะปี2552 300 บาท โภคทรัพย์ด้วยนะครับเป็นเหรียญโภคทรัพย์300 บาทขวัญถุงโภคทรัพย์นะ รูปหล่อหลวงพ่อจรัญนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อจรัญ84 ปีนะครับรูปหล่อ100 องค์ หลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวันนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีรูปหล่อ สวยๆนอนกล่องนะฮะเจ้าของก็จะเขียนราคาวัดไว้นะซื้อมา500เนี่ยเอา300นะครับเอา300เหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงปู่หงนะครับตอนนั้นขายกัน700-800นะ มือใหญ่ขายกัน1,500นะครับตอนแรงๆเลยนะ ตอนนี้ก็ลงมาหน่อยนะครับ41ปี2541เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่หงพรหมปัญโยนะครับ เหรียญหลวงปู่หงพรหมปัญโยคู่นี้เอาไป500นะครับ500 บาทเท่านั้นเองนะ งาแกะพุทธศิลป์สวยๆนะครับเอา700นะครับ รับประกันงาแท้ เอา700คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ พระสภาพสมบูรณ์นะครับเอา700พอนะสำหรับคน งบน้อยนะ องค์นี้ก็ไม่ขี้เหร่นะเอาแค่700 บาทนะครับ700 บาท เหรียญเสมาหลวงพ่อยิดนะ เสมาหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะเอา300นะครับ ห้าเหลี่ยมหลวงปู่แหวนนะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกหลวงพ่อเกษมนะครับมาหมดนะรักษาดินแดนไทยปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับหลวงพ่อ อะไรนะ สมุทรสาครหลวงพ่ออะไร หลวงพ่อเนื่องนะหลวงพ่อเนื่องก็มานะครับต่อโค้ดด้านขวามือ เก้าเหลี่ยมนะรักษาดินแดนไทย500 บาท เหรียญ หลวงปู่หนู90 ปีนะครับเอา250 บาทนะครับ250 บาท หลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณ มีทั้งหมด8 องค์นะครับได้มาอีก8 องค์ หลวงพ่อคูณปุริสุทโธนะครับ ปี36นะ8 องค์นี่เอาไป8 องค์เอาไป800นะครับ8 องค์800 บาทไปเลยนะครับ2 4 8 องค์800นะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อกลวยนะครับปี6 65ป่ะ65นะครับโต๊ะหมู่ใหญ่นะครับแล้วก็นั่งเต็มองค์ ปี64นะครับ โต๊ะหมู่ใหญ่ นี่หลังพระพุทธนะฮะอันนี้โต๊ะหมู่ใหญ่ปี65นะครับ แล้วก็โต๊ะหมู่เล็กสีแดง4 บานเนี่ย4 บานเนี่ยเอา1,000นะครับเอา1,000 บาทนะ4 บาน1,000 บาท แล้วก็หลวงพ่อรวย2เหรียญเนี่ย หลวงพ่อรวย2เหรียญเนี่ย เอา500นะครับ500 บาท รวยมหามงคลกับอายุวัฒนมงคลเนี่ย500 บาท2เหรียญ ใครสนใจนะครับรายการไหนก็ ทักไลน์นะครับ ID ไลน์ ACALLVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0967276947 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ